Kc Forex Trading วิธีการแก้พอร์ต ติดลบ ติดดอย ติดเหว แก้ยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มันเป็นกำลังใจได้ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ขยายพื้นที่ของการแบ่งปันของผมนะครับ ผมเพียงต้องการให้ทุกคนเนี่ย ได้ความรู้แล้วก็ทำเงินจากตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับผม การแก้พอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีระบบเทรดที่ดีแล้วอ่ะมีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจน ให้SL ดีกว่า ถ้าเราผิดทางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดไปแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ยังไง ซึ่งทำได้ครับ แต่ว่าอย่าทำบ่อย มันเปลืองพลังงานมาก อย่างแรกต้องตั้งสติก่อนครับ สติมาปัญญาเกิดแน่นอนครับ อ่านเทรนด์ time frame ใหญ่ให้ออกครับ เพื่อที่จะหาจุดออกจุดเข้าออเดอร์ ที่มีคุณภาพนะครับ เพื่อที่จะออกไม้ไปแก้ไม้ที่ติดได้ ถ้าติดไม้ตามเทรนด์เนี่ยจะแก้ง่ายครับ บางทีไม่ต้องแก้ ปล่อยให้เขาไหลกลับมาตามเทรนด์เนี่ยเราก็ปิดกำไรได้ง่าย ๆนะครับ ขออภัยครับ แต่ถ้าติดไม้สวนเทรนด์จะแก้ยากนะครับ ถ้าเราหาจุด ออกออเดอร์มาแก้ไม่ได้ให้เรา hedging ไว้ก่อน การ hedging ก็คือเปิดไม้ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ อาจจะเปิดครึ่งหนึ่งก่อน หรือเปิด hedging เต็มจำนวนเพื่อลดความเสียหายของพอร์ตนะครับ ต่อไปเราจะมาหาจุด cut กันตรงกลาง เมื่อเราออกออเดอร์ไปแล้วเนี่ย เราจะ cut กันตรงกลางยังไงให้พอร์ตเรา ไม่เสียหายนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ การแก้พอร์ตเนี่ยเหมือนกับเราเป็นนักรบที่ต้องรักษาแผลให้หายก่อน ค่อยออกไปต่อสู้นะครับ อย่าเพิ่งคิดไปทำกำไรหรือหวงกำไรไว้นะครับ มีโอกาสแก้ให้รีบแก้นะครับ เมื่อแก้เสร็จแล้วเนี่ยให้พักการเทรดสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาเทรดต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจากกราฟกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ในกราฟทองคำนะครับ time frame H1 นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันเป็น เทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ เราตีเทรนแบบนี้ ครับ เทรนขาขึ้น แต่สังเกตนะครับ high มีการทำต่ำลงแล้วนะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกต เพราะว่าอาจจะดูแค่เทรนขาขึ้น นั้นตีไป ตีไป เราเห็นตรงนี้นะครับ ยังไม่เห็นแท่งแดงนะ สมมุติว่าติด buy ตรงนี้เลยปุ๊บเลย ทำไง เทรนเราตีมาเป็นเทรนขาขึ้น เอ้า หลุดซะงั้น buy ตรงนี้หลุดเลย cut นะครับ SL จบเลย เพราะว่าเราต้องมองใหม่ตรงที่ว่า high ตรงนี้ กับ high ตรงนี้ต่ำลง เนี่ย สองจุดเนี้ย high นี้ต่ำกว่า high นี้ ฟอร์มมาเป็นขาลงแล้ว ตีมาชนตรงนี้ เรียบร้อย พอถ้าไม่ได้ cut สมมุติว่าไม่ได้ cut นะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำ low ที่ต่ำกว่า low นี้ แสดงว่าอาจจะมีการเด้งที่ low นี้ เราตีแนวรับไว้ แนวรับไว้ที่โซนนี้ นะครับ ตีแนวรับไว้ที่โซนนี้ เสร็จปุ๊บ ติด buy ตรงนี้ใช่ไหม สมมุติว่าติดหลอต1แล้วกัน ติดหลอต1ลบเส้นนี้ออกไปก่อนนะครับ ติดหลอต1จุดที่เราจะใช้อ้างอิงในการ buy เพิ่มเนี่ยคือตรงนี้ เพื่อที่เราจะแก้ไม้ พอลงมาตรงนี้ แท่งแดงปุ๊บ แท่งเขียว ประกบกับแท่งแดง เราเปิด buy เลยครับ ปั้ม ตรงนี้ เราเปิด buy ไป2ไม้ ณ จุดเนี้ยเราจะติดลบอยู่ 3,000 กว่าเหรียญ ถ้าเป็นหลอต1นะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้ 3,000 เหรียญ ถ้าหลอต 0.1 ติด 300 ไม่ใช่ดิใช่ 0.1 ติด 300 0.01 ติด 30 เหรียญนะครับ ทีนี้เราจะหาไม้หา 2 อันเนี้ย หาจุด cut กันตรงกลาง นะครับ buy ตรงนี้ เราต้องหวังให้มัน cut กันตรงกลางให้ได้ เราก็เอาราคา มาบวกกัน ทั้ง 2 ไม้ เริ่มจากไม้ที่ติดข้างบน 2,300 2,037.120 นะครับ 2,037.120 บวกกับไม้ข้างล่าง 2,006.266 2,006.266 เท่ากับ ปึ้ง เราจะได้ราคา 4,000 นี้มา เรามีไม้บายอยู่ 2 ไม้ หาร 2 นะครับ หาร 2 นะครับ เท่ากับปุ๊บ เราได้จุดคัดกันตรงกลางมาที่ 2,021.693 นะครับ ไม้บายที่ติดตรงนี้เราจะ SL ที่ 2,021 นะครับ 2,021 จุดเท่าไหร่นะ 693 นะครับ 693 นะครับ สีเป็นสีแดง นี่นะครับ ไม้บายตรงนี้ SL ตรงนี้ พอกราฟลงไปแล้วเนี่ย เราเปิดไม้บายนี้เพิ่ม ไม้บายตรงนี้เราจะ TP ตรงนี้ ตรงจุดที่เดียวกันนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เราก็ TP ไว้ ตรงนี้ที่เดียวกันเลย ปั๊บ ที่เดียวกันนะครับ พอกราฟลงมาเนี่ย จะเห็นว่ากราฟวิ่งลงมา ฟึบ แล้ว ดึงกลับ ปั๊บ เนี่ย เท่ากับว่าไม้เนี้ยจากที่ หลอต1นะครับ จากที่ตรงระยะตรงนี้ติดลบไป 3,000 เหรียญ เด้งกลับขึ้นมาตรงนี้ไม้นี้จะติดลบอยู่แค่ 1,500 เหรียญ ไม้นี้จะบวกอยู่ 1,500 เหรียญ 2 ไม้เนี่ย มา คัดกันตรงกลางเนี่ย เท่ากับ0นะครับ เท่ากับเราไม่ติดลบไม่กำไรเท่ากับ0จบ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากบวก2ไม้นี่ล่ะทำยังไงมีวิธีง่ายๆครับ เดี๋ยวยก SL ไปก่อน เราใช้ Fibo ก็ได้ครับ กางออกมา เดี๋ยวผมตั้งค่าให้ใหม่ ตามเดิมเนี่ย Fibo จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอทีนี้กดเข้าไป กดตั้งค่า ลบออกให้หมดเลยก็ได้ครับลบออกให้หมดเลย กดเพิ่ม ค่าแรกคือ0ค่าที่2คือ 0.5 กดเพิ่มค่าที่3คือ1นะครับ ปั๊บ เอา เลข0ไม่มา สักครู่นะครับเอา1ไม่มา1ไม่มา1 1โอเค โอเค1มาแล้ว ทีนี้เราเอา Fibo เนี่ยมา จับที่ตรงไม้ของเราไม้ที่ติด1ไม้ อันนี้ข้างล่างเนี่ยดึงมาจับไม้ที่เปิดใหม่1ไม้ เราจะได้จุดคัดกันตรงกลางพอดีนะครับ คล้ายกับการที่เราบวกเหมือนกันแต่เราก็เอา Fibo มาคัดกันโดยที่ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้อย่างนี้ เราก็ได้จุดคัดกันตรงกลางเหมือนกันนะครับ โอเคคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับในรูปแบบการแก้ไม้ รูปแบบแรกนะครับ แล้วก็การใช้ Fibo ในการคัดกันตรงกลาง นะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟจุดล่าสุดกันเลยนะครับ ที่จุดที่คนฮิตจะติดไม้กันนะครับต้องพูดอย่างนี้ ทองคำนะครับ H1 นะครับ ถ้า จุดนี้ถ้าเราใช้ไฮตรงนี้ตีลงมาปั๊บมันจะพาดยาวไม่ได้ถึงนี่เลย แค่จุดอ้างอิงแค่2จุดแค่นี้มันจะพาดมาถึงตรงนี้ แล้วทำให้เราอ้างอิงได้ว่ามันเบรกตรงนี้มันจะขึ้น คนก็อาจจะมาบายกันตรงนี้ โดยที่อาจจะไม่ได้ตีเทนอย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะใช้ EMA 200 ที่ฮิตกันนะครับ EMA 200 มาถึงตรงนี้เอาเบรกขึ้นมาบายเลย บายตรงนี้เลย ปั๊บเลยสุดยอดมาก เป็นการ buy ที่สุดยอดมากครับติดไม้ buy ตรงนี้ เอาอยู่ดีกราฟทุบทำไง ไม่รู้จะทำไง buy lot 1ไว้ ให้เปิด ถ้าไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงตรงไหนนะครับ ให้เปิด sell hedging ไว้ สมมุติว่าเปิด buy อยู่ เราก็เปิด sell hedging ไว้ เป็น half hedging ก็คือเปิดครึ่งหนึ่งของไม้ buy แล้วติด buy เนี่ยหลอตหนึ่ง เราเปิด sell ที่ 0.5 สมมุติว่าติดเปิดตรงนี้ ระยะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ย 700 จุด เราติดลบ 700 นะครับ แล้วเราจะหาจุดอ้างอิงในการเปิดไม้ buy ที่เราได้คืนมาจากตรงนี้ 1 เหลือ 0.5 เนี่ย เราจะได้ 0.5 กลับมาใช่ไหมครับ เราก็หาแนวรับเหมือนเดิม แนวรับโซนนี้ นี่นะฮะ โซนนี้ พอมันเด้งเขียว เด้งเขียว เด้งเขียว เราอาจจะเปิดตรงนี้ จากที่ลงมานะครับ เราอาจจะเปิด buy ตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนี้ อ้าว ทีนี้มันไม่ได้ cut กันตรงกลางนี่ ระหว่างไม้บนสุดกับไม้ล่างสุด แต่เรามีไม้ sell 0.05 ตัวช่วยในการ hedging นะครับ ถ้าตรงเนี้ยความชันของ EMA เป็นการเอียงลงเนี่ย จะแก้ได้ยากมาก ยกตัวอย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ขั้นนิดนึง สมมุติว่าเราติด buy ตรงเนี้ย ลงมาเนี่ยเปิด buy ก็ยังติดอยู่ ลงมานี่เปิด buy ก็ยังติดอยู่ ลงมานี่ถึงจะแก้ได้ เราต้องใช้ถึง 4 ไม้ในการแก้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ถึงจะแก้ได้ ถ้าพอร์ตทนไหวก็ดีใจด้วยครับ แก้ได้ แต่ถ้าทนไม่ไหว cut ตั้งแต่ตรงนี้ การ cut เร็วก็ทำให้เราได้ออเดอร์ที่ได้กำไรมากขึ้นก็ได้ สมมติว่าติด buy ตรงนี้ ทะลุนี้มา cut ไม้ buy เสร็จ เปิดไม้ sell โอ้โหกำไรคืนมาไกลมากเลยนะครับ ตามเทรนด์ กรณีที่แก้ได้เพราะอะไร องศาของ EMA เนี่ยเป็นแนวนอน แสดงว่าเขาจะ sideway ใช่ไหม เราก็เลยเลือกที่จะแก้ สมมติว่าติด buy ตรงนี้ กลับมานะครับ ติด buy ตรงนี้ เรา sell ตรงนี้ ไม้ตรงนี้ถึงตรงนี้ติดลบ 700 หลังจากนี้ sell มาถึงตรงนี้ก็เป็นการบวกใช่ไหมครับ เราใช้ Fibo จับแค่ตรงไม้ sell ดึงลงมาหาไม้ buy ถ้าวัดระยะไม้ buy ตรงนี้ที่ติดจะติดลบอยู่ 1,900 ไม้ sell ตรงนี้ที่บวกกำไรอยู่จะบวกอยู่ 1,001 นะครับ เท่ากับว่า 2 ไม้นี้หักลบกบหนี้กันแล้วเหลือแค่ 900 นะครับ เราต้องการกำไร 900 เพื่อไป cut ไม้นี้ดันขึ้นไป 1,100 บวกกำไรอีกนะครับ ยังบวกกำไรอีกนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ cut กันไปก็จบนะครับ ก็ concept ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างกราฟปัจจุบันชุดเนี้ย กราฟปัจจุบันชุดเนี้ยมันเป็นองศาของการเฉียงลงของ EMA แล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะลงต่อเนี่ยมีสูงมากนะครับ กรณีตีไว้อย่างนี้เลย เบรกนี้ cut หรือ หลุดนี่ หลุดโลนี้คัด นะครับ จริงๆไม่น่า buy ครับ <laughs> ไม่น่า buy ไม่น่า buy มากๆนะครับ เดี๋ยวเอา EMA ออกก่อน ถ้าไม่ใช้ EMA เราจะรู้ sideway ได้ไง ตีจากตรงนี้ หาจุดสัมผัสที่ 1 ที่ 2 ที่ 3สมมุติว่ารู้แค่นี้ รู้แค่แท่งนี้ ชุดนี้ยังไม่เห็น เราตีดึงมานี่ ปั๊บ เอาไอ้นี่ชน เดี๋ยวเอามันออกก่อนนะฮะ ปุ๊บ เห็นแค่ตรงนี้ คิดซะว่าตรงนี้ยังไม่เห็น พอมันกลับขึ้นมาชนปั๊บ แล้วแดงลงไปเรา sell ได้นะครับ เนี่ยกำไรนะครับ ไม่ใช่ไป buy ตรงนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นเขียวจัดๆเลย พอเห็นเขียวจัดๆชอบ buy กัน พอ buy กันก็ติดไม้ แต่พอชนนี่ปุ๊บ อ้าว sell ลงมา ยาวมา แล้วทีเนี้ยไอชุดข้างบนเนี่ย มันเอาไปใช้ได้อะไรใช้อะไรได้ต่ออีกนะครับ มันเอามาจับอย่างนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้จุดที่สัมผัสกันตรงนี้อีก นะครับ ทีนี้พอมันเด้งกลับขึ้นมาเนี่ย ไอ้นี่มันก็ดึงขึ้นมาได้อีก เราปรับให้มันตรงนะครับ ตรงกับหางเลยนะครับ เว้ย นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ชนนี่เซลลงไปอีก แล้วไอ้เส้นนี้มันเอาไปทำอะไรได้อีกเหมือนเดิมครับ นี่ แนบระบบไปด้วยเลย ดึงมานี่ ปั๊บ เป็นไงครับ อัศจรรย์ใจไหมครับ <laughs> ทีนี้เราจะรู้ว่ามันจะเด้งได้ไง มันจะขึ้นได้ไง ก็ตีแค่นี้เองครับ เห็นนะ นี่จุดที่สัมพันธ์กัน ก็มีแค่ตรงนี้ เบรกนี่ขึ้น แล้วก็ จะเป็นตัวนี้ ตรงนี้สัมผัสกับตรงนี้ชนนี่ มันก็เลยลงนะครับ แค่นั้นเอง ทีเนี้ย มันก็จะมีกรอบตรงเนี้ย มันเลิกเล่นไปแล้ว ลบก่อน เดี๋ยวงง ฟับเข้ามานี่ ถ้าหลุด คัดเถอะครับ <laughs> คัดเถอะครับ เพราะเทรนเป็นขาลงมาแล้ว ก็คอนเซปต์ประมาณนี้ครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆชาว Forex ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมมีความรู้ดีๆ ก็จะนำมาแชร์เพื่อให้ ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ